ปัญหาแอร์เย็นน้อยหรือว่าแอร์ไม่เย็นเวลาจอดติดไฟแดงหรือรถจอดอยู่กับที่กลางแจ้งนะครับผมปัญหาเนี้ยครับเกิดจากระบบระบายของคอนเดนเซอร์นะครับทำงานผิดปกติทำให้นะครับระบบแอร์ไม่สามารถระบายความร้อนออกได้นะครับทำให้แอร์ไม่มีความเย็นแล้วก็ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับเช็คพัดลมที่ทำงานระบายอากาศที่คอนเดนเซอร์นะครับหากพัดลมผิดปกติหรือทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ แอร์จะทำงานผิดปกติ หรือช้าลง เมื่อไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ ประเด็นสุดท้ายคือคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับเสื่อมสภาพส่งผลให้น้ำยาแอร์ไหลเวียนได้ไม่ดีพอทำให้ความร้อนภายในตัวรถนะครับไม่สามารถระบายออกไปได้นะครับ ตรงนี้นะครับแนะนำให้ตรวจเช็คทุกครั้งนะครับ ก่อนการใช้งานทุกครั้ง หากเจอปัญหาแบบนี้นำรถเข้าศูนย์บริการหรือตรวจเช็คที่อู่ที่ท่านสะดวกได้เลยนะครับ ขอบคุณครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานบนท้องถนนนะครับ ฝากติดตามข่าวสารสาระดีๆ ได้ที่เพจ Facebook AsiaCare Warranty ของเราด้วยนะครับ